สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็มาทำงานเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ ผมกำลังเบรกอยู่นะครับ ตอนเช้าไม่ได้ถ่ายไว้นะครับทุกคน พอดี เมื่อเช้าตื่นสาย มาทำงานเกือบไม่ทันนะฮะ ก็เลยไม่ได้ถ่าย ก็เปิดคลิปตอน บ่าย 3แล้วกันนะครับ ยังไงก็ ฝาก channel เล็กๆไว้ด้วยนะครับผม นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับ พาเดินชมบรรยากาศตอนที่เราพักเบรกนะครับ บางทีก็ ไม่มีอะไรทำก็เดินเล่นไปเรื่อยๆครับ นั่งอย่างเดียวมันหนาวครับแอร์เย็นมากครับที่นี่ แต่ออกไปข้างนอกก็ร้อนมากเลยนะครับทุกคน เดี๋ยว ผมจะพาเดินรอบๆชมรอบๆนะครับ ไปกันเลย เราก็เดินมาอยู่ข้างนอกแล้วนะทุกคน พาชมบรรยากาศครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ ผมลืมปรับแสงนะครับสักครู่นะครับ โอเคสว่างขึ้นมาหน่อยนะครับ ไปพาชมบรรยากาศครับฝนจะตกแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่ครับ พายุฤดูร้อนเข้านะครับตอนนี้ อาจจะหันกล้องแบบเมาๆหน่อยนะครับพอดีไม่มีการสั่นให้กล้องใหญ่ครับ ชีวิตของคน ทำงานนะครับเนาะ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับช่วงนี้วิกฤตเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สู้นะครับทำได้แค่สู้ เราทำอะไรเยอะไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ผมก็สู้ต่อไป สู้จนกว่าจะหมดแรง นะครับ ก็เป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นนะครับ ทำ ไปเรื่อยๆ เก็บประสบการณ์เพื่อ อยากจะไป เป็นเชฟโอมากาเสะกับเขาบ้างนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีวาสนาได้เป็นหรือเปล่า ก็จะพาเดินชมพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับมันเป็นคลิปวิดีโอ vlog นะครับ ทำคนเดียว ตัดต่อก็คนเดียว ทำไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกครับแต่ ผมอยากทำ ผมชอบในสิ่งผมชอบงานวิดีโอนะครับ อาจจะถ่ายมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ ฝากไว้ในอ้อมใจพี่ๆน้องๆด้วยนะครับผม ยังไงก็ไปเจอกันตอนใกล้จะเข้าเบรกแล้วกันแต่ผมขอพักผ่อนก่อนที่จะไปลุยงานต่ออีก4 ชั่วโมงนะครับเจอกันก่อนกลับบ้านครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็จะเข้างานแล้วครับ ทุกคน เหลืออีกประมาณ 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมก็ไปทำงานเข้างานก่อนนะครับ ผมถ่ายภายในร้านให้ดูไม่ได้นะครับ พอดีเป็นทางกฎของร้านว่าห้ามเผยแพร่นะครับผม เดี๋ยวก็จะถ่ายรอบๆบริเวณวิว วอล์กธรรมดานะครับของเรา กำลังเดินไปเข้างานนะครับทุกคน เจอกันก่อนกลับบ้านครับ